สวัสดีค่ะโอมือชอปเปอร์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรานัดกับน้องสาวคนสวยไปทานข้าวกันค่ะ แต่ไม่รู้ว่าน้องสาวจะพาเราไปกินข้าวที่ไหนนะคะ ดูนางค่ะ อยู่กับนางไม่เคยเครียดเลยนะคะ แต่ก็อาจจะมีแบบปวดหัว แต่ก็พอๆกันค่ะ พอๆกับแพท <laughs> นั่นไงนั่นไงนั่นไงสะบัดหัวแล้วเอ้านั่นไง
มาค่ะเดี๋ยวจะให้ฟัง วันนี้นะคะ อิงก็มีร้านลับลับให้ได้ไม่ใช่สิเอามาโอเค จะปรับปรุงตัวเองแล้วลืมไป วันนี้นะคะ อิงก็มีร้านลับๆนะคะ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เป็นคาเฟ่ที่อิงเชื่อว่าหลาย ๆ คนไม่เคยรู้จักเลย เพราะว่าตอนนี้เขา renovate ใหม่แล้วสวยมาก วันนั้นลองไปกินข้าวแล้ว อร่อยเวอร์มีร้านกาแฟด้วย แล้วก็มีดิ้งดองดิ้งดิ้งดิ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพากันไป พี่แพทก็ไม่เคยไปเนาะ
ยังค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูกัน
โอเคค่ะ
ไป
ไปค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะชาชา
พร้อมค่ะ โอเค
พี่เพชรเนอะพี่เพชรว่ะพี่เพชรเนอะ เหมาะมากเพลงนี้ ในวันที่ชีวิต เดินเข้ามาที่พี่อย่าร้องไห้สิยังไม่ทันร้องเลย เดี๋ยวทำอย่างเงี้ยจะไม่พอแล้วนะ เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยนจนบางครั้งคนเราไม่ทันได้แต่เตรียม หู
และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายกันแล้วค่ะ ร้านอาหาร คาเฟ่เจ้าสัวฮะถูกไหม
เจ้าสัวคาเฟ่
อ๋อ เจ้าสัวคาเฟ่ค่ะทุกคน <laughs> นี่เลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกับสนามบินนะคะอยู่และอยู่ใกล้โรงเรียนบ้านใหม่ด้วยค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ มาครั้งแรกค่ะ โอ้โห จะบอกว่าชอบบรรยากาศที่นี่นะคะ ดูเงียบดีค่ะ เราก็ไปสั่งอาหารกันข้างในเลย
นี่ค่ะบรรยากาศข้างในของร้านนะคะ ก็จะมีกาแฟด้วยนะคะ นี่ค่ะพี่แพทก็กำลังสั่งเมนูนะคะ และเมนูแรกที่เราสั่งนะคะ ก็คือยำขนมจีน
อร่อยมาก
และจะบอกว่าข้างในนะคะ ก็คือมีเมนูหลากหลายมากพี่แม่ครัวป้าแม่ครัวก็คือทำอาหารเร็วมาก
ใช่แล้วไม่ต้องรอนานเลยค่ะ
ๆนี่ท่านเดนหนูบอกว่าหนูไม่กินเผ็ดนะคะโอ้โหแต่ละอย่างก็คือแบบอร่อยแซ่บอีหลีเด้อน้องแพรวน้องแพรวก็คือถูกใจอย่างแรงนี่
ดู ใช่ เพราะว่าเมนูของเราอันนี้คืออร่อยแล้วไม่เผ็ดด้วยนะ
ใช่ค่ะ และคือที่ร้านนะคะ ก็ราคาไม่แรงด้วยเนาะกับข้าวแต่ละอย่างนะคะ ที่ร้านก็คือจะมีเครื่องดื่มด้วย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มจุดๆๆแล้วก็มีกาแฟนะคะ แล้วก็จะมีอาหารตามสั่ง แล้วก็อาหารแบบ ป่าของป่าไม่มีค่ะ <laughs> หลังจากที่ได้เมนูอาหารมาแล้วนะคะ ตามที่เราสั่งนะคะ ต่างคนก็คือต่างไม่มองหน้ากันค่ะ กินอย่างอร่อยอร่อยนี่ค่ะ เป็นเมนูที่พี่แพทไม่รู้จักนะคะชีสบอลค่ะ พี่แพทก็จะเรียกว่าลูกบอลลูกบอลนะคะ <laughs> นี่ก็คือหน้าร้านนะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ พี่แพทช่วยด้วยทำไมพี่ทำหนูอย่างนี้ล่ะ
น่ารักออง ขำไม่ไหวฉัน